พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม แหวกโลกธรรมสู่ธรรมบริสุทธิ์ เหล่าธรรมชน สิ่งหนึ่งซึ่งต้องเจอโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือโลกธรรม โลกธรรมเป็นหลุมพรางประจำโลก เพื่อดักวิญญาณให้วนเวียนอยู่ในโลก หลุมพรางนั้นมีแปดหลุมคือ ทรัพย์หนึ่ง เสื่อมทรัพย์หนึ่ง ตำแหน่งหนึ่ง เสียตำแหน่งหนึ่ง นินทาหนึ่ง สรรเสริญหนึ่ง สุขหนึ่ง ทุกข์หนึ่ง หลุมพรางทั้งแปดนี้ ถูกวางคู่ขนานกันทุกทิศในโลก ใครเข้ามาสู่โลก ใครจะออกจากโลก ล้วนต้องเจอหลุมพรางทั้งแปดนี้ทั้งสิ้น เพื่อความปลอดภัย จงเลือกเดินตรงกลางระหว่างหลุมทั้งหลาย ไม่ยินดีในทรัพย์หรือความไร้ทรัพย์ ไม่ยินร้ายในทรัพย์หรือความไร้ทรัพย์ ไม่ยินดีในตำแหน่งหรือความไร้ตำแหน่ง ไม่ยินร้ายในตำแหน่งหรือความไร้ตำแหน่ง ไม่ยินดีในสรรเสริญหรือนินทา ไม่ยินร้ายในนินทาหรือสรรเสริญ ไม่ยินดีในสุขหรือทุกข์ ไม่ยินร้ายในทุกข์หรือสุข จงเลือกเดินตรงกลางระหว่างหลุมทั้งหลาย เพื่อแหวกไปให้พ้นกับดักอันตราย แต่หากเผลอพลัดตกลงไปบ้าง จงรีบใช้มันเป็นฐานปีนขึ้นมาให้พ้นหลุมโดยเร็ว โดยใช้ทรัพย์สร้างทานบารมี และทานบุญเกื้อกูลให้ยิ่งใหญ่ การเกื้อกูลที่ดีนั้น พึงเริ่มจากคนใกล้ไปสู่คนไกล ใช้ความไร้ทรัพย์เข้าสู่สันโดษอันสงบระงับ ใช้ตำแหน่งสร้างวิริยะบารมี พัฒนาทุกสิ่งในความรับผิดชอบให้ยิ่งใหญ่ ใช้ความไร้ตำแหน่ง ประกาศอิสรภาพจากขื่อคาความรับผิดชอบให้หลุดโล่ง ใช้นินทาสร้างขันติบารมีให้มั่นคง และจำแนกมิตรเทียมออกจากมิตรแท้เสีย ใช้สรรเสริญสร้างเมตตาบารมีให้เต็มเปี่ยม แผ่อานุภาพใจให้ทั่วจักรวาล ใช้สุขสร้างสมถภาวนาให้ยิ่งใหญ่มั่นคง ใช้ทุกข์สร้างอุเบกขาบารมีและวิปัสสนาญาณให้บริบูรณ์ หากทำได้ดังนี้ ก็จะปีนขึ้นมาจากหลุมได้ในเวลาไม่เนิ่นช้า ส่วนคนโง่ทั้งหลาย มักจมอยู่ในหลุมเหล่านั้นนานนับกับกัน เมื่อขึ้นมาแล้ว จงระวังอย่าให้พลัดตกลงไปอีก จงแหวกเดินระหว่างหลุมพรางทั้งสองข้างออกไปให้ได้ เมื่อพ้นหลุมพรางแล้ว จะพบธรรมบริสุทธิ์ที่เลิศกว่าโลกธรรมทั้งปวง